น่ารักสดใสยิ้มละลายใจก็ต้องยกให้หนุ่มน้อยสุดคิ้วคนนี้ล่ะค่ะ หนุ่มสุดฮอตโฟร์ทณัฐวรรธน์นั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดในวันที่ เจ็ด มิถุนายน น้องโฟร์ทก็เดินทางไปร่วมงาน
The Laughing Cow ชีสหัวเราะอร่อยได้ทุกเวลา บอกเลยว่าดูน้องโฟร์ทไป ยิ้มตามไปเหมือนตกอยู่ในมนต์สะกดทั้งงานค่ะ เพราะไม่อาจละสายตาจากความน่ารักของน้องโฟร์ทได้เลย คลิปนี้ไปส่องภาพบรรยากาศในงานกันค่ะ งานนี้ก็เชื่อว่าแฟนๆหลายคนน่าจะโดนตกไปตามๆกันอย่างแน่นอนค่ะ
ใช้คำว่าน่ารักจะได้เพื่อเกินไปอาจใครไว้ไปก่อนคนที่นี้โดนตรงอ่ะอยู่เฉยๆก็น่ารักเธอทำได้ยังไงนะยิ้มเบาๆแค่อยากรู้ใจแค่รู้ใจเธอรอเธอไว้แล้วเลย นิ่มนิ่มนิ่มไม่อยากจะแค่มองที่อยากจะขอจอง พยายามจะไม่คิดไปไกลแต่ก็ห้ามไม่ได้สักที
เยอะมากนะครับที่เราได้ดูกันนะ ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> มันช่วยให้ใส่ง่ายขึ้นใช่ไหม โอเค เออพอใส่แบบถุงมือสีดำแล้วก็ดูมืออาชีพขึ้นมาเลยนะ ทันทีเลย
โทษทีโทษทีมันช่วยไหมพี่หรือว่ามันเริ่มมาแล้ว ผมว่ามันเริ่มมาแล้วเพื่อความเพื่อความสะอาด
เพื่อความสะอาดนะครับ
สะอาดไหมเมื่อกี้
ก็เลยเป่าลมเข้าไป
นี่นะฮะทุกคนมานี่นี่ทาไปเลยเยอะๆมันอร่อยนี่ไปหนึ่งแล้วไปต้องทำด้วยความรวดเร็วนะครับผมเวลาจำกัดนะครับผมอ่า
ไม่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 มีจำกัดไม่มีจำกัด
ครับ
ค่อยๆทำได้ ค่อยๆปราณีตได้
เออ
และนี่คือ fine dining ของคุณโฟร์ทนะฮะโอ้โห
อืมอืมอ่า
น่าทานมาก
อืมเออไม่กินอ่ะนะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยผลไม้นะครับผมก็จะมี
ๆอืม
นี่
เป็นอะไรที่ทานง่ายจริงๆนะฮะ สำหรับชีส เอฟ พี แบบนี้
นี่ อ่า
นี่คือเมนูที่ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีในการทำ
ใช่ครับผม
เพราะปกติเวลาแบบไปถ่ายซีรีส์ตอนเช้าเนี่ย
ครับผม
ปกติเขาจะนัดกองกันหกโมงอะไรเงี้ยทานอะไรอะครับตอนเช้าๆแบบ
ครับผมตื่นมาประมาณตีสามครึ่งครับผม ตื่นมา
แล้วก็
ตื่นมาฉี่ก่อน
อ๋อมาฉี่ก่อนนะเข้าห้องน้ำก่อน
อ่าแล้วก็นอนต่อครับ
แปรงฟัน
ใช่ไป
โอเค
เราเล่นก็เนี่ยแหละครับบางเช้าอะไรเนี้ยอยากอยากกินกินแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะทำทำให้แม่ทำให้ไม่ได้ทำเองหรอกขี้เกียจ ใช่ก็ทำแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะใส่
<laughs> ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันนะ
ใช่แต่ว่าผมก็จะไปเลือกผลไม้เองอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ใช่เพื่อให้เพื่อให้เป็นผลไม้ที่ผมชอบนี่
นี่โอเค นี่อันนี้อันขวามืออันขวามือ
<laughs> ไม่ผมจำได้แต่ว่าหัวเราะด้วยไง
แต่ว่า แต่ต้องหัวเราะออกมาด้วยนะ
<laughs> ชีสฟูหัวเราะ
ยังสิแล้วก็หัวเราะตอนท้าย
เออ เออ
ชีสวัวหัวเราะอร่อยได้ทุกเวลา
หัวเราะอร่อยได้ทุก เออชีสวัวหัวเราะอร่อยได้ทุกเวลา <laughs> ยากเหมือนกันนะทุกคนลองทำนะยากเหมือนกันนะ
เดี๋ยวได้ทำแน่นอน
อ่า
ถูกต้องครับชีสวัวหัวเราะอร่อยได้ทุกเวลา
ชีสวัวหัวเราะอร่อยได้ทุกเวลา ฮ่าฮ่า
ขำให้แพทด้วยนะ
ฮ่าฮ่า
ชีสวัวหัวเราะอร่อยได้ทุกเวลา
อ้าวทานได้ครับของครับ
กีฬา
ต่อยมวย
อืมมวยมวยอะไร
เอ่อเทนนุกเอ้ยเทนนุกอะไรเทนนิสอยู่ประเทศไทยมวยไทย
อยู่ประเทศอะไร ประเทศอะไร
โอเค
เออ
เอ่อ ที่กินอ่ะ ที่โฟร์ทเพิ่งกินไปอ่ะ
ข้าว
ที่โฟร์ทเพิ่งกินไป
ชีสวัวหัวเราะ The Laughing Cow อร่อยได้ทุกเวลาฮ่าฮ่า
ที่ แล้วก็เอ่อเป็นผลไม้ผลไม้ยาวๆสีเหลือง
เอ่อ สตรอเบอรี่
ผลไม้ยาวๆสีเหลือง
ผลไม้ มะม่วง
ผลไม้ยาวๆสีเหลือง
ยาวๆสีเหลืองก็สีเหลืองก็มะม่วงไอ้กล้วยกล้วยกล้วย
ยาวๆสีเหลืองเออ
เออ
ชีสชีส
กูชีสชีสกล้วย
ชีสแล้วมัน
ชีสกล้วยชีสชีสวัวกล้วยชีสอะไรอะ
มันต้อง คำคำเชื่อมคำเชื่อม
ชีสกล้วยช่วยกรีซ
คำเชื่อม ชีส
ชีสแล้วก็กล้วย
ชีส ไม่ใช่ชีสตึ๊ด
ชีสและกล้วย ชีสตึ๊ดอะไรอะ
ชีสตึ๊ดผ่าน
ชีส
ข้ามไปเอาต่อไปก่อนเอาต่อไปก่อน
ชีสอะไรวะ
เออคนกราบไหว้
ชีสดิบกล้วย
คนกราบไหว้
คนพระ
เออคนจะไปไหนทำบุญที่ไหน
วัดพระวัด
อ่ะคนกินน้ำคนกินน้ำกินน้ำ
พระวัดแขกพระ พระพระวัดดื่ม
เออ คนกินน้ำใส่อะไร คนกินน้ำใส่
คนกินน้ำใส่แก้วพระวัดแก้วพระอ่าวัดพระแก้ว
เออเรียงใหม่เรียงใหม่
พระวัดแก้ว พระวัดแก้วเอออ๋อวัดพระเอออะไร แบงคอกกรุงเทพ เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมพี่แบงคอกกรุงเทพอ่าเอ่อจังหวัด อ่า ชีส เอ่อ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ มหินตนานิวิทยาพีมรดกนกนวพัฒน์ยาสนาดีบุรีเตะเตะบอล อ๋อพี่รักผมเหรอ
นึกเลยออกพูดออกมาแต่ห้ามพูดคำว่านั้นฮะ
เจมีไนน์
ฮะ
ใช่ไหมมีคนเห็นคุณค่าของอ่าการแสดงของเราอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่แค่การแสดงอะไรเงี้ยมีชื่อเข้าชิงใน เขาเรียกว่าศิลปิน T-Pop อะไรเงี้ยผมผมดีใจมากเลย
อืม
เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่อ่าหลงใหลในวงการ T-Pop อะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มีชื่อเข้าเสนอชิงกับอ่าคนเก่งๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยรู้สึกดีใจมากครับ
ครับ ยินดีด้วยจริง
ผมดีใจทุกครั้งนะที่ได้ได้ยินประโยคที่ว่าแบบว่าผมเป็นอ่าความสุขของเขาผมเป็นรอยยิ้มของเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมามันมัน มันมีคนเห็นค่าแล้วก็มีคนอ่ามีความสุขกับสิ่งที่เราเราทำอยู่อะไรเงี้ยเราก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าพี่พวกพี่ทุกคนนะครับไม่ใช่แค่อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแฟนคลับทุกคนอะไรเงี้ย เป็นความสุขให้ผมเหมือนกันนะครับผมใน รู้เลยครับว่าเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ครับจะร้องเพลงจะเต้นจะมีเพลงใหม่จะมีอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเขาก็จะคอย support ตลอดครับคอยเออคอยเอาใจช่วยตลอดอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเออบางอย่างเราเอออาจจะทำไม่ได้ดีมาก บางอย่างอาจจะทำได้ดีอะไรเงี้ยก็มีเขาคอย support ตลอดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออุ่นใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่ได้มีพี่ๆทุกคนนะครับเป็นเป็นแฟนคลับครับเป็นเป็นเหมือนกำลังใจ ของผมในในทุกๆวันเลยครับใช่ขอบคุณมากนะ
โอเคครับโอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณมาก ใช่ขอบคุณมาก มันเป็นมันจะมีตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไร dipper ครับแล้วก็จะมีตัวขนมปังที่เป็นแท่งๆอะไรอย่างเงี้ยก็กินคู่กันอร่อยมาก
อือฮึ ชอบอันไหนมากกว่าสตรอเบอรี่หรือว่าบลูเบอรี่ฮะ
ของผมชอบสตรอเบอรี่ครับ
อ่าแต่กินหมดเลยนะครับผม
ใช่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ